วันนี้หยุด <laughs> ล้มโชว์เลย
ที่ไหนครับสัพยาครับหมายสัพยา มาเช็คหมายหน่อยครับ
เฮ้ย ยอดอ่ะ
เอาของกูไว้หมดแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย
โคตรร้อนอ่ะบอกเลย
เหยื่อดีตีแล้วนอนครับผมเหยื่อดีตีแล้วนอนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกดกระดิ่งติดตามให้กิ้งกิ้ง
อย่าบอกนะว่าผิดได้
อยู่ ไปอยู่ ปะ อ๋อเนาะเฮีย โอเค
แป๊บเดียวได้
มาแล้วครับหนึ่งแต้ม
กลัว
วันนี้เราจะมาล่าปลาขาว
วันตกได้
เชื่อพี่
ว่าไม่อยู่อ่ะ โอ้ โอ้โห
โอ้
มาโชว์ดิ
ปลาหมอ
ช็อตแทบตาย
เฮ้ยเฮ้ยปลาหายาก
ปลาหมูปลาหมู
โชว์ดิโชว์ดิโชว์ให้แบบ โชว์ให้เขาโชว์เขาให้รู้จักให้ไปปลาหมูเป็นไงวะ
หนู อยากได้ปลา อยากได้ปลาแบบ
ปลาหมูจับหางให้ด้วยดิ อันนี้เรียก
ปลาหมูครับปลาหมู
อ๋อปลาหมู หายากเอ้ยราคาดี
เนื้อดีครับเนื้อดี
เท่าไหร่วะ
แต่ตัวเล็กไปหน่อย
300หรือเท่าไหร่วะ ภาคเหนือเขานี่เขาตกขายเป็นปลาสวยงาม ปลาสวยงามครับ
ยัง
พ่อพามาที่ไหนเนี่ยรู้ป่ะ
เจ้าพระยา
เจ้าพระยาครับ
เจ้าพระยาครับ
เจ้าพระยา
เดี๋ยวมาตาย
เจ้าพระยา
แทงหมด
เต๋อ
ไอ้คนหล่อหน่อยแล้วอยู่ที่ไหนรู้เปล่า
แข็งปะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ทะเล
ทะเล <laughs> ให้ลุงบอกทะเลว่ะ
เจ้าพระยา
เฮ้ยใช่ว่ะใช่ว่ะ
มีตัวใหญ่แน่เลย
ใช่ว่ะใช่ว่ะ
ปลาหมูหรือเปล่าเรามาหาลูกมัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แม่
เฮ้ย
ปลาหมูอีกแก
ปลาหมูครับปลาหมูปลาหมูอีกแล้ว
ปลาหมู
นี่เหยื่อที่ใช้ อะไรบ้าง อันนี้หมู อันนี้ หัวหารล้วน เหนียวเหนียวครับน้ำไหลแรงเหมาะสูตรนี้เหมาะ เฮ้ย ปลาโฮมปลาโฮมเข้าปากเต็มที่ เบ็ดเบอร์สี่ หัวอาหารล้วนครับสูตรนี้ มีกระชังด้วย โอ้ย โอ้ย ใช่เล่นๆนะ เฮ้ยเฮีย
พอได้ครับพอได้
อันนี้คือยังไม่จบนะครับยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบครับยังไม่จบ เวลาชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียว
พี่ครับ
ว่ากันพักผ่อน
พี่ครับกลับบ้านพี่6 โมงเย็นแล้วพี่ ได้เวลาสรุปผลงานครับ
พอแล้วจะปลาเค็มครับ
เยอะอยู่นะ ได้ ประมาณกิโลได้3ถึงนะ ได้
หาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์
สรรพยา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกดกระดิ่งติดตามให้กิ้งกิ้ง